ครับผมเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเอาเส้นลวดออกจากตัวกิ๊บนะครับถ้าในกรณีที่มันแน่นบางตัวมันอาจจะแน่นมากมันออกยาก เราก็จะมีอุปกรณ์คือแป๊บตัวนี้นะครับเป็นแป๊บ6ขุนนะครับ ขนาด6ขุนหาได้ทั่วไปเนาะ มันจะมีความโตเท่ากับอันนี้พอดีเลย คือเวลาเราตอกเนี่ยตัวบ่าของเหล็กอันนี้นะครับมันจะมาเข้ากับบ่าของตัวกิ๊บอันนี้ ส่วนตัวปากจับด้านในเนี่ยมันจะหลุดหล่นไปข้างล่าง ซึ่งเราทำการเคาะ ต้องเป็นทางนี้นะครับทางนี้ผิดนะครับไม่ได้ ตียังไงก็แน่นให้ตายก็ไม่ออกก็จะเป็นทางนี้ คว่ำลงไปนะครับเราทำการเคาะด้านบนของเส้นลวดตัวนี้ มันก็จะหลุดลงไปด้านล่างนะครับ ใช้วิธีการง่ายๆเองส่วนแป๊บตัวนี้ลวดมันยาวมันสั้นเท่าไหร่แล้วก็ตัดดูให้พอดีนะครับไม่ให้เส้นลวดค้ำ ก็จะออกได้ง่ายครับ นี้เป็นตัว4มิลตัวนี้เป็นลวด7มิล นี่ผมทำตัวอย่างให้ดูเนาะเดี๋ยวให้ทางนู้นสอลองอะแดปดูครับ